ดูดวงชาวราศีเมษ งูดำไม่ยอม คนที่ทำลูก มาจากนรก นะครับผม งูดำคอยปกปักคุ้มครองรักษาเปรียบเสมือนนางฟ้าแม่ทูนหัวที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่าน คอยตามติดคอยปราบศัตรูหมู่มารให้หมดไปสิ้นดวงชะตาจะเปิด ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้ส่งมอบถ้วยทองเป็นไปตาม วงล้อแห่งวัฏจักร จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดตกตำแหน่ง The World แสงสว่างมนจันทราชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนา นับมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ ครับผมท่านจะได้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลนั่งอยู่เฉยๆเงินล้านถามหา สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาของท่านเหมือนโดนบีบบังคับ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชค ยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม The Moon บังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผัน อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองดวงชะตาของท่านจะเปิด ใครบางคนที่เข้ามายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะฉะนั้นตกตำแหน่งเอ็มเพส อำนาจบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันดวงชะตาแบบนี้จะได้เหรียญใหญ่เบ้อเริ่ม ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนั่งอยู่เฉยๆก็จะมีโอกาสทองเข้ามา เพราะฉะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งชาลอต ให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น อัศวินขี่ม้าถือดาบ ปีศาจโมมานางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ครับการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดเป็นไปตาม วงล้อแห่งวัฏจักรจัดหนักจัดเต็มตามแบบแผนประเพณี โชคชะตาท่านจะได้รับโอกาสทองได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมาย หลากหลายอาชีพ ดวงชะตาของคุณยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้พลิกจากร้ายกลายเป็นดี มีดดาบปักลงมาเต็มตัว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาส เข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การที่คุณแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงท่านจะได้พลิกจากร้ายกลายเป็นดี The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมาย ให้ท่านไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Sun บังเกิดแสงสว่างเข้ามาแล้วถึงเวลาแล้ว The Star เข้ามา จะทำอะไรก็รุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จ จับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองเลขเสียงนำโชคแจ็คพอตรางวัลใหญ่จะร่ำรวยครับผมก็มีมรดก มีวาสนาครับผมออกรถหมายป้ายแดง BMW ครับผม ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายงูดำไม่ยอมนะครับใครทำลูกเขาเขาไม่ยอมแน่ ครับให้ท่านระวังคนมาจากนรกแล้วกัน
สำหรับชาวราศีเมษเดือนเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังและโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นและมีความกระตือรือร้นในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในหลายๆด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการพัฒนาทักษะและความสามารถในงานของคุณคุณอาจได้รับโอกาส ให้แสดงความสามารถในโครงการสำคัญหรือได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ที่ท้าทายซึ่งจะช่วยให้คุณเติบโตในสายอาชีพได้อย่างรวดเร็วความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการแก้ปัญหาจะเป็นจุดเด่นที่ทำให้คุณโดดเด่น ในที่ทำงาน อย่างไรก็ตามคุณควรระวังเรื่องการจัดการเวลาและความเครียดที่อาจเกิดขึ้นจากภาระงานที่เพิ่มขึ้นพยายามจัดลำดับความสำคัญของงานและไม่ลืมที่จะพักผ่อนเพื่อรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นคุณอาจได้รับรายได้เพิ่มเติมจากแหล่งรายได้ใหม่ หรือจากการลงทุนที่คุณได้ทำไว้ก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการใช้จ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสิ่งที่ไม่จำเป็นการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้น หากคุณกำลังพิจารณาการลงทุน ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียด และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณตัดสินใจอย่างถูกต้องการลงทุนในระยะยาวอาจเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณในช่วงเวลานี้ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีเมษที่ยังอยู่ในวัยเรียนเดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีแรงบันดาลใจในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณอาจพบว่าตัวเองมีความสนใจในวิชาหรือกิจกรรมพิเศษ ที่ไม่เคยสนใจมาก่อนความกระตือรือร้นนี้จะช่วยให้คุณสามารถทำผลงานได้ดีในด้านการศึกษา อย่างไรก็ตามคุณควรจัดสรรเวลาให้เหมาะสมระหว่างการเรียนและกิจกรรมอื่นๆ เพื่อไม่ให้เกิดความเครียด หรือเหนื่อยล้าการตั้งเป้าหมาย ในการเรียนรู้และทำตามแผนที่วางไว้จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ตามที่คาดหวัง ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีเมษที่ประกอบธุรกิจ หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าขายเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายตลาดหรือเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ความคิดสร้างสรรค์และกลยุทธ์ทางการตลาดที่ดีจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างเครือข่ายทางธุรกิจใหม่ๆ และพิจารณาการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ ที่จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจของคุณอย่าลืมติดตามผลตอบรับจากลูกค้าเพื่อนำมาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ หรือบริการให้ตรงตามความต้องการของตลาดมากขึ้น เกณฑ์การเดินทาง เดือนนี้ชาวราศีเมษอาจมีโอกาสในการเดินทางทั้งเพื่อธุรกิจ และพักผ่อน การเดินทางเหล่านี้ จะเปิดโอกาสให้คุณได้พบปะผู้คนใหม่ๆ และขยายเครือข่ายทางสังคมการเดินทางเพื่อพักผ่อน จะช่วยให้คุณได้ผ่อนคลาย และเติมพลังกลับมาใช้ชีวิตประจำวันด้วยความสดชื่นมากขึ้น อย่างไรก็ตามควรวางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบตรวจสอบ รายละเอียดต่างๆ ให้ครบถ้วนเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น และอย่าลืม เตรียมตัวสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่น สภาพอากาศ หรือสถานการณ์ฉุกเฉิน สรุป เดือนเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีเมษ ทั้งด้านการงานการเงินการเรียนและชีวิตส่วนตัวความกระตือรือร้น และพลังงานบวกของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่าลืมดูแลสุขภาพกายและใจของตัวเอง เพื่อให้สามารถรับมือกับทุกสิ่งที่เข้ามาได้อย่างเต็มที่ เดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายในเรื่องความรักดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะโคจรเข้าสู่ราศีกัน ส่งผลให้คุณมีพลังและความกระตือรือร้นในการแสวงหาความรักและความสัมพันธ์ที่มีความหมายอย่างไรก็ตามดาวพฤหัสบดีที่โคจรย้อนในราศีกุมอาจทำให้เกิดความไม่แน่นอนและความสับสนในเรื่องความรักบ้างคุณอาจต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่ยากลำบากหรือต้องทบทวนความสัมพันธ์ของคุณ ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการพัฒนาความสัมพันธ์คุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้เรียนรู้และเข้าใจกันมากขึ้นอาจมีการพูดคุยเรื่องสำคัญหรือวางแผนอนาคตร่วมกัน ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความสัมพันธ์ของคุณ อย่างไรก็ตามอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่โคจรย้อน อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการสื่อสาร ที่ไม่ชัดเจนระหว่างคุณกับคู่ของคุณคุณอาจรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่เข้าใจความต้องการหรือความรู้สึกของคุณหรือคุณอาจมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องสำคัญบางเรื่อง เพื่อรับมือกับสถานการณ์นี้คุณควร 1. พยายามสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจกับคู่ของคุณ 2. รับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายอย่างตั้งใจและเคารพ 3. หาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ 4. ให้ความสำคัญกับการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกัน 5. อดทนและใจเย็นเมื่อเกิดความขัดแย้งพยายามหาทางออกร่วมกัน หากคุณสามารถผ่านพ้นความท้าทายนี้ไปได้ความสัมพันธ์ของคุณจะแข็งแกร่งขึ้นและลึกซึ้งมากขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีเมษที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ อิทธิพลของดาวอังคารจะทำให้คุณมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างคุณอาจได้พบกับคนที่ถูกใจ หรือมีโอกาสในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ อย่างไรก็ตามดาวพฤหัสบดีที่โคจรย้อน อาจทำให้คุณรู้สึกลังเลหรือไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองคุณอาจกลัวที่จะเปิดใจหรือไม่มั่นใจว่าอีกฝ่ายเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณหรือไม่ เพื่อเพิ่มโอกาสในการพบรักในเดือนนี้คุณควร 1. เปิดใจและพร้อมที่จะรู้จักคนใหม่ๆ 2. เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมหรืองานอดิเรกที่คุณสนใจ 3. ใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายก่อนที่จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ 4. เชื่อมั่นในตัวเองและไม่กลัวที่จะแสดงความรู้สึก 5. ไม่รีบร้อนหรือกดดันตัวเองมากเกินไปปล่อยให้ความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาไปตามธรรมชาติ นอกจากนี้คุณควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องความรักอย่าด่วนสรุปหรือตัดสินใจ โดยใช้อารมณ์ให้เวลากับตัวเองในการพิจารณาและทำความเข้าใจความรู้สึกของคุณอย่างถ่องแท้ สรุป โดยสรุปเดือนจะเป็นเดือนที่น่าสนใจและท้าทายในเรื่องความรักสำหรับชาวราศีเมษทั้งคนที่มีคู่และคนโสดคุณจะมีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์และพบเจอคนใหม่ๆ แต่ก็อาจต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนและการตัดสินใจที่ยากลำบาก สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลระหว่างการเปิดใจ และการระมัดระวังให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่ชัดเจนและจริงใจ และอย่าลืมที่จะรัก และดูแลตัวเองด้วยหากคุณสามารถนำพาตัวเองผ่านความท้าทายในเดือนนี้ได้คุณจะพบว่าความสัมพันธ์ของคุณจะแข็งแกร่งขึ้นและคุณจะเติบโตขึ้นในฐานะบุคคล จงเชื่อมั่นในตัวเองและเปิดใจรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตแล้วคุณจะพบว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยความรักและความสุขสำหรับคุณ